เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Layza Racing X2 นะครับผม ช่องหลักเราบินนะครับผมตอนนี้ยังลงไม่ได้ก็
ไลฟ์สดเหรอ
ดูช่องนี้ไปก่อนโอ้โห ER ใครว่าแรงมากเลยวันนี้เราก็อยู่ที่ร้านมาเดียว Leasing Shop
ฟังกิ่งโคตรสิ่งเลย
นี่รถอาจารย์ที่ลงคลิปไป พอลงคลิปอาจารย์เสร็จปั๊บวันรุ่งขึ้นก็ช่องบินเลย
ยืมเดต้าหน่อยได้ไหม
สุดยอด เดี๋ยวให้ดูเว็บอีเทา spoil นิดนึงเดี๋ยวรอดูในคลิปนะให้ดูแค่นี้ให้ดูแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวรอดูช่องหลักกลับมาก่อนนะครับถ้าช่องหลักไม่กลับมาก็ลงช่องนี้เลยแล้วกันฝากติดตามไปด้วยนะครับช่องใหม่ Layza Racing X2 <laughs> อะไรของพี่
X2 ไง
X2 นี่
มาดูครับไฮไลท์
คุณหลีคุณรีวิวหนังศีรษะครับผม
ไม่ใช่ มาดูอะไรเรา
คุณทำไมคุณงอกขนาดนี้คุณหลี
พออยากออกไปอยากออกไปอยากออกไป
ทำไมคุณงอกขนาดนี้
แต่เด็ก
ซี่บ่อยซี่เก่งซี่ตั้งแต่เด็กเด้อคุณหลีเชี่ยหัวงอกโคตรเยอะ นี่นะครับก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเอารถมาให้ เอาไปชุบคนที่ไหนมาก็ไม่รู้ใช่ไหมคุณหลี
ดำน้ำ
โอ้โหแบบสภาพนี่คือเหมือนรถแบบ เหมือนรถจอด ตากแดดไว้สัก10 วันยี่ไม่ใช่10 เดือนได้เนาะ
เห็นมือแล้วนี่เลยอ่ะจิ๋วจิ๋วนี่เลยคากิเลยอ่ะ
ใคร เด็กอ้วน
เด็กก็บ้า
เฮ้ยกลับมาเหรอ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่
ดีดี
เดี๋ยวมาใหม่ครับ
ไปไหนมาเนี่ย
เพิ่งมาจากบ้านครับ
สุดยอดรถใหม่ ล้างมั่งนะรถใหม่อ่ะ
ล้างมาเลยยังล้างไม่เสร็จแล้ว
รถใหม่อะไร
เจอฝนมาด้วยครับ
ล้างเก่งครับคุณหลีเนี่ย ล้างตั้งแต่ซีซีเล็กยัน 1,000 ซีซีนะอันนี้คือเจาะเขาเจาะไฮไลท์เหรอพี่ตั๊ก
ระบายอากาศ
เขาเจาะโอ้
มาแล้วจ้า
ให้น้ำ
ก็เยอะ
เอารางวัลมาให้ด้วย สุดยอด150ถ้ามีเอาเลยครับ ไม่มีไม่เอา เอาอะไรคุณหลี รวยรวย เอาผาดเลย
83
เอาผาดเลย
83
83ก็มาคุณหลีเขาถูกหวยบ่อยนะ
เออ
ใครจะซื้อตามก็ซื้อได้นะครับวันนี้วันที่15
นี่เต็มเครื่องเต็มเครื่องมาแล้วเต็มเครื่อง3
ไหนเต็มเครื่อง อ๋อรถคันนั้นใช่ไหม38ใช่ไหม อ๋อรถคุณหลีนะคันนี้ที่ถูกไปงวดเมื่อกี้นี้เต็มเครื่องเลย
เดี๋ยว ยืมก่อน200
เฮ้ยอะไรนะ
ยืมก่อน200
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ
ไม่เดี๋ยวเดินเข้าไปให้
เออเป็นพยานกันด้วยนะครับผม
เดี๋ยวเข้าไปให้
ถูกนี่คือคุณต้องขึ้นศาลนะเงินผม ตามกฎหมายแล้ว
ขอให้รวย
เออยังเป็นของผมอยู่ กูไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ <laughs> เอาเงินมาแลกเด้อ มี150ไหมเจ๊
มี50มันมีอยู่ค่ะ
ไม่เอาจะเอา150เพราะว่ามันจะถูก3ตัวเลยถ้า50ถูกแค่2ตัวไม่อยากได้
ถูกปะดู
โอเครีวิวต่อนี่คือกันลื่นพี่ตั๊กกันลื่น อันนี้สภาพคือเขาบอกว่าไงนะคุณหลีลูกค้าว่าไงนะ
จอดที่ทะเลมาจอดริมทะเลมารถใช้งานที่ริมทะเล
อ๋อ ไม่ได้ใช้แต่จอดข้างทะเล
เอาไปให้น้องใช้
อ๋อ เอาไปให้น้องใช้อยู่ข้างทะเล บ้านเขาอยู่ติดทะเลเลยใช่ไหม
บ้านอยู่ติดทะเล
อ๋อ
พูดไม่ถูก
บ้านอยู่ติดทะเลเลยก็สภาพเยินๆอย่างนี้นะก่อนมานี่คือยิ่งกว่านี้อีกนะครับผมเห็นเหมือนแบบว่าชกสนิมอ่ะ คุณลีจัดการล้างให้2 ชั่วโมงแล้วเนี่ยยัง <laughs> กำลังคืนสภาพ
น้ำยานี่
เออมันน่าแต่งอยู่นะคุณลีว่าไหม ซื้อสักคันไหมเรา R15
พอใครทำ
ถ้า R15 กับ M Slash คุณลีว่าน่าจะเล่นตัวไหน
สแลป
เฮ้ยแต่ตัวนี้ลงสนามสนุกนะ
เครื่องตัวเดียวกันแหละ
ก็เครื่องตัวเดียวกันแต่
ทรงไงทรงรถการวาง
การวาง แฮนด์วางอะไรมัน racing ต่างกันไงมันสปอร์ตต่างกันไง เอาไว้ซ้อมในสนามอ่ะผมว่า work เลยนะ
เราต้องรวย
จัดไหมล่ะเรา
พอนะ
เอาไว้ไปลง สาทรเล่นไง เอาอาวันนี้ไปลงโอไม่คุ้ม สไลด์มาทีไม่คุ้มเลย <laughs> จริงๆนะเอารถเล็กไปซ้อมอ่ะโอเคดีเลย ถ้ารถใหญ่ค่อยไปสนามใหญ่แล้วกัน โอ้โหนี่คือคันนี้คือสละแปลงเลยใช่ไหมคุณลี
แปลงมีเยอะ
คือล้างคันนี้พังเลยใช่ไหมแปลง
มันเป็นร้อย
สุดยอด แรงดันน้ำนี้แบบว่า ฉีดเรานี่คือแบบเป็นแผลเลยนะครับ ปั๊มน้ำกุหลีนี่แบบแรงมากเลย ก็ บอกไว้เลยนะครับก็คือช่องเราก็ตอนนี้ ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาหรือเปล่านะครับเพราะว่า เขาตรวจย้อนหลังนะครับเจอไปประมาณ4คลิปแล้วนะครับคลิปที่แบบว่า เราขับหวาดเสียวอ่ะ คือ <laughs> ไอเรื่องก็ไม่ได้หวาดเสียวมากหรอกคือแบบว่าแต่ตั้งชื่อคลิปหวาดเสียวอะไรประมาณเนี้ยแบบ ล่าสุดก็คือที่โดน เมื่อเช้าเลยก็โดน คลิป เพื่อนซ้อนท้ายบิ๊กไบค์ครั้งแรก ไม่ขอซ้อนมึงตลอดชีวิตอะไรประมาณเนี้ยมึงนะไม่ใช่มึงแต่ก็ยังโดนนะครับ แล้วก็คลิปหนึ่งก็เป็นคลิปตั้งชื่อขายของนะครับว่าขายมาจากเลซ่ามีส่วนลดนะครับก็ รีวิวผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างรถของพี่โอนะตอนนั้นก็โดนเรื่อง เขาเรียกว่า จำกัดการขายของสินค้าอะไรสักอย่างนี่แหละครับแล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็ โดน ออกทริปนะครับขี่พร้อมกัน5 คัน
พี่บอม
พี่บอมมาแล้ว ก็โอ้พี่สาวโอ้ โอ้
ไปไหนเนาะ
นะครับก็โดนนั่นแหละครับแล้วอีกคลิปหนึ่งผมจำไม่ได้ก็คือโดนทั้งหมดแล้ว4 คลิปประมาณนั้น ครั้งเดียวเลยนะคือช่องเราสะอาดมาตลอดเลย นี่คือครั้งแรกครั้งแรกคือโดน4 คลิปเลย ก็จะครบ7 วันอีกประมาณวันพุธประมาณนั้นครับพุธหรือพฤหัสไม่แน่ใจ นะครับถ้ากลับมาวันพุธหรือพฤหัสก็จะเจอถ้าไม่กลับมาก็ชมที่ช่องนี้ตลอดไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ยังจะทำเหมือนเดิมบินก็บินก็สร้างใหม่บินแล้วก็สร้างใหม่อยู่ยังวันยังค่ำแหละ ทำไงได้เนาะจะให้เราเปลี่ยนเป็นคนนิสัยดีๆ ทำคลิปแบบหน่อมแนม มันเสีย ความเป็นตัวของตัวเราใช่ไหมคุณหลี
ใช่
คนมันตีหลีจะไม่ให้ตีมันก็ไม่ได้
เฮ้ยไม่เอาดิ
นั่นไง เนี่ยนะครับคือ เราอ่ะต้องมี
มาเป็นหนึ่ง
ความฝันเหมือนพี่หลีอย่างพี่หลีเขาก็ทำมาหากินเพื่อตีหลี โอ้ขาว รู้จักแล้ว
ไปไหนอะ เปิ้ล
ก็นี่แหละ
คือเปิ้ล
เปิ้ลเหรอ นี่แหละครับคุณหลีเขาก็คิดแค่ว่าเราจะหาเงินไปตีหลียังไงนี่แหละ เราก็จะได้มีแรงมีกำลังใจในการทำงาน ใช่ไหมคุณหลี คุณหลีสู้เขาไหมสู้เขาไหมคันนั้น สู้ไหมรถเรา
ไม่พูด
สู้ไหม
รถพังอยู่เลย
เดี๋ยวพี่พาไปรีวิวรถคุณหลีแล้วกัน รถคุณหลี อันนี้พี่ไม่ได้ตัดเลยนะครับก็จะลงให้แบบสดๆเลยขออภัยด้วยนะครับก็คือลงไว ไม่ได้ผ่านคอมพิวเตอร์ก็หลังจากที่พี่ขับวันนั้น <laughs> สุดยอดมากคาร์บอน กิ่งไม้ ธรรมดาธรรมดาสบายชิวๆดูครับผม นี่แหละครับไม่มาจากไหนหรอกครับ นี่เสาอากาศโค้งได้สบายๆนี่รถแต่งนะ มีแต่ใบไม้ โหลดต่ำนะครับล้อหลังนี่คือแบบต่ำมากๆเลยแค่คน นั่งหลังเฉยๆก็โชคนี่ชนปัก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 ละ สุดยอดรถคุณหลีนี่4 ประตูไม่เอามาเลยเดี๋ยวนี้ใช้แต่2 ประตู เชฟโคโลราโด ไม่มีศูนย์แล้ว <laughs> ขี้นกสบายๆ พวงมาลัยเห็นไหมนาดีหัวเกียร์แต่ง ข้างในคือแต่งสุดแฟตแล้วอย่างแรงเลยผมขับนี่แบบควันดำปีเลยแต่ผมยังไม่ได้เอาคลิปลงนะครับยังไม่ได้ตัด เดี๋ยวตัดจะเอาให้ดูนะฮะรถคุณหลีนี่สุดยอด เพิ่งถูกหวยมาเลยเมื่อวานงวดที่แล้ว งวดวันที่1 ไม่ spoil เว็บไม่ spoil ไม่ spoil ไม่ spoil เดี๋ยวเห็นก่อน แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ครับเว็บเรา อ่ะก็แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกด Subscribe ช่องนี้ไปด้วยนะครับ นี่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  ขอบคุณครับผม